สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ฝากกดติดตามช่องน้องเอพารวยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องน้องเอพารวยนะคะ วันนี้นะคะแอดมินเอก็ได้เลขเฮียดวงเฮงนะคะ เม็ดเดียวจัดหนักกันเลยนะคะท่านผู้ชมมี สามแปดแปดสาม นะคะ พากันจัดได้เลยนะคะ ถ้าชอบไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แล้วมาที่เลขเขาเล่นตัวละแสนสองแสนนะคะท่านผู้ชม สรุปแล้วเลขที่เขาซื้อแน่ๆนะคะ มี เจ็ด หก เจ็ด ห้า แปด ห้า หก เจ็ด เก้า เจ็ด สอง หก ตัวกั้นนะคะ เจ็ด เจ็ด ตัวเน้นนะคะ หนักๆนะคะ เจ็ด หก นะคะ อันนี้นะคะแอดมินเอกก็เอามานำเสนอเป็นแนวทางนะคะ ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แต่ก็อยากให้เพื่อนๆซื้อทิ้งไว้สัก ยี่สิบ บาทนะคะ เพราะว่าเขาก็ถูกมาแล้ว สาม งวดติดๆนะคะท่านผู้ชม แล้วเลขปู่ หนึ่ง หกหนึ่ง นะคะ งวดก่อนให้ หกหนึ่ง ออก หกหนึ่ง นะคะ งวดนี้ให้ สามเจ็ด หกสาม หกเจ็ด ตัวกั้นนะคะ ศูนย์เจ็ด อันนี้บนล่างนะคะ เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แล้วมาต่อที่เลขอ่า ปูเจ็ดแปดนะคะท่านผู้ชมให้เลขซองเหมือนเดิมนะคะซองละห้าหมื่นนะคะ มีหนึ่งแปดเจ็ด แปดเจ็ด เจ็ดแปด ปูเสริมให้เจ็ดห้ากับห้าเจ็ดนะคะ ล่างสองหก เจ็ดหกนะคะ เน้นเจ็ดหกนะคะท่านผู้ชม เป็นแนวทางนะคะ แล้วก็มาที่เลขพ่อทิศนะคะ ถูกจนซื้อรถได้สามคันนะคะท่านผู้ชมงวดนี้ฝันได้แปดสี่ศูนย์ หก หกเจ็ดนะคะ ตัวกั้นนะคะแปดหนึ่งสองสอง อันนี้นะคะเล่นบนล่างนะคะท่านผู้ชมส่วนสองตัวนะคะเล่นบนล่างนะคะ ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แล้วมาต่อที่เลขปู่สารคามนะคะ โทรมาบอกว่าตัวนี้คือเน้นชัวร์ไม่มีเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ บนเน้น เจ็ดเก้าห้า ลอง ห้าแปดหก ล่าง หกเจ็ด แปดหนึ่งห้าศูนย์ เน้นนะคะ หกเจ็ด อันนี้ล่างนะคะ เป็นแนวทางชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะคะแอดมินเอกก็เอามานำเสนอเป็นแนวทางให้เท่านั้น มาที่เลขปู่สี่หก งวดนี้ให้ แปดหก แปดเก้า แปดเจ็ด เน้น แปดเจ็ด อันนี้เป็นเลขตัวบนนะคะ ล่างให้ ห้าศูนย์ หกศูนย์ ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านแอดมินแอดมินเอเอามานำเสนอเป็นแนวทางนะคะ แล้วก็มาต่อที่เลขลุงเสงนะคะท่านผู้ชมฝันได้สองห้าเจ็ด หลานอายุสี่ขวบบอกเจ็ดห้านะคะ อันนี้นะคะชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านแอดมินก็เอามานำเสนอเป็นแนวทางนะคะแอดมินเองก็ไม่รู้ว่าเลขออกอะไรนะคะ ก็เอามานำเสนอให้ เป็นแนวทางเท่านั้น ฝากกดติดตามช่องน้องเอพารวยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ